ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยละกันครับ คลิปนี้มีพี่น้องบางท่านนะอยากให้เก็บบรรยากาศโดยรวมของร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง2ร้านหรือว่าจะบอกเส้นทางด้วยนะครับ มาพี่น้องมาถึงก็ขับตามผมเลยครับ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะตรงอบต.อีสานนะครับ มุ่งหน้าไปทางทิศใต้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บบรรยากาศทั้ง2ร้านให้ชมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพร้อมแล้วก็ขับตามมาเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับผมนี่ฝั่งขวามือก็จะเป็นร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นเรือนทารา นะครับอันนี้เราหันหน้าไปทางทิศใต้นะพี่น้องนะต้องยูเทิร์น นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นสี่แยกที่ผมชอบบอกก็จะเป็นสี่แยกเซนซิริ จำตึกตัวนี้ได้ไหมครับพี่น้องนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตึกที่ผมชอบบอกใครที่จะมาโกดังนะฮะเป็นตึกสีฟ้าสี เขียวสีชมพูนะครับเตรียมยูเทิร์นครับผมด้านหน้านะครับตรงนี้เขาไม่ให้ยูเทิร์นนะพี่น้องอย่าไปบอกใครนะ <laughs> นะฮะขอเลี้ยวก่อน นะฮะใจเย็นๆใจเย็นๆขอโทษรถด้านหลังด้วย นะครับผมมาถึงก็ยูเทิร์นนะฮะรอสักครู่ดูรถด้วยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม เอาขับตามมาได้เลยนะครับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศตั้งแต่เริ่มขับรถมาให้พี่น้องได้รับชมกันเลย นะครับเมื่อมาถึงตรงยูเทิร์นเราก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือคืนนะครับผมนี่ตึกสีเขียวสีชมพูนะฮะเลยตึกไปนิดเดียวครับผมก็จะเป็นช่องว่างมองเห็นในส่วนของโกดังเก็บตู้ลำโพงชัดแจ๋วเลยนะครับวิ่งตรงไปข้างหน้าไม่เกิน500 เมตรก็จะเป็นในส่วนของอาทรอิเล็กทรอนิกส์ที่จัดจำหน่ายในส่วนของ เครื่องขยายด้านหน้าแล้วกันเดี๋ยวไปชมร้านที่2เรามาชมร้านที่1ก่อนอันนี้ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับผมเลี้ยวเข้ามาไม่ถึง50 เมตรนะฮะก็จะมองเห็นโกดังใหญ่เลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็จะปิดให้เห็นเลย นะครับผมนี่อ่ะลงจากรถเก็บบรรยากาศให้ชมกันก่อนนะครับผมหน้าโกดังนะครับดูความยิ่งใหญ่โกดังเก็บตู้ลำโพงมือ2ดอกลำโพงทรัสว่าใหญ่ขนาดไหนอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าแล้วกันครับผมด้านหน้าก็จะมีตู้ลำโพงมือ2นะครับจัดเรียงให้พี่น้องได้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นด้านข้างแล้วก็จะเป็นโซนฝั่งนี้นะครับผู้ดูแลของเราวันนี้นะครับป๋าต๋องรูปหล่อมาถึงนี่ไม่ทำอะไรหรอกนำเสนอจะขายอย่างเดียว <laughs> เอานะครับผมวันนี้ก็จะมีในส่วนของ1x1 เก็บสีให้เรียบร้อยฮอนโหลดปะตองบอกว่าราคาพิเศษไปเลย 1,350 บาทถูกไหม <laughs> โทรนะพี่น้องโทรนะครับผม 1,350 นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นโกดัง เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับพี่น้องหลายท่านอยากชมบรรยากาศภาพกว้างๆนะฮะวันนี้ก็ให้ชมทุกมุมแล้วกันเดี๋ยวเดินตามซอยแต่ละซอยให้ชมว่ามีตู้ลำโพงสูตรไหนยังไงกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับก็จะเป็นดอกลำโพงทั้งงานช่างมือ2มือ1นะครับสภาพสวยสภาพ อาจจะมี วอยขาดกระดาษอย่างเงี้ย สายช่างไม่ควรพลาดมาเลือกมาชมกันได้ฝั่งนี้ก็จะเป็นมือ2เยอะมากพี่น้องนี่มีดอกลำโพงให้พี่น้องเลือกเยอะเลยนะครับผมก็มาแลกมาตีมาเทิร์นกันได้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น2ดอก อ่ะพยายามเพลนกล้องให้ชมบรรยากาศโดยรวมแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้กลางนะฮะ1x1 2x2 แขวนให้พี่น้องได้มาเลือกมาชมนะชอบแบบไหนสูตรไหนก็มาดูมาชมกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ด้านหลังอันนี้ผมปีนนะครับถ้าผมไม่ปีนนี่มองไม่เห็นเลยเพราะว่าตู้มือสองเยอะมากพี่น้องนะครับผมราคาก็มีให้เลือกนะครับผมเอาตามงบพี่น้องสะดวกสบายแล้วกันน่าจะมีเกือบทุกแบรนด์นะครับนี่ผมพยายามปีนมองแบบมุมกว้างๆให้พี่น้องได้เห็นอันนี้ก็จะเป็นอีกซอยนะโอ้นี่ครับซอยนี้มีอเมเจอร์ด้วย นะครับเราก็จะเดินในส่วนของซอยด้านทิศตะวันออกนะครับผมเดินดีๆนะพี่น้องมีหลงนะ <laughs> นะครับผมอู้เนี่ยนี่มี W ด้วยนะครับอ้าวตันแล้วชิบหายแล้วไปไม่ได้แล้วพี่น้องเอาไงดีเอานี่มาทางนี้ก่อน นะฮะเดินดีๆนะเดี๋ยวหลงใหญ่มากนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บตู้มือหนึ่ง นี่อันนี้ก็จะเป็น Not Sound นะฮะ B พันก็มีนี่ BV นะครับ Order 6นะครับอันนี้ก็จะเป็นซอยแต่ละซอยผมพยายามเก็บบรรยากาศให้ชมโดยรวมแล้วกันนะครับเยอะไหมพี่น้องนะครับ จัดชุดเล็กชุดใหญ่งบประมาณเท่าไหร่มาดูกันก่อนเด้อพี่น้องดอกมือ1ดอกมือ2 power มือ1อุปกรณ์มือ1มือ2เราจัดรวมกันได้เอา เสร็จแล้วให้ชมแค่นี้แหละปะเราไปในส่วนของอีกร้านหนึ่งนะครับห่างกันไม่เกิน500เมตรครับพี่น้องนะขับรถออกมาซอยเดิมแต่เรา เลี้ยวซ้ายเด้อระวังรถด้วยละกันนะครับก็มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ นะครับผมไม่เกิน500เมตรก็จะมองเห็นเลยนู่นเห็นไหมหลังคาเริ่มๆพี่น้อง <laughs> นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องที่มาไกลนะครับกลัวว่าจะไม่มีที่พักด้านขวามือนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเรือนทารารีสอร์ทนะครับผมนี่นะมีรีสอร์ทคอยให้บริการพี่น้องอยู่ขวามือเลยนะครับผมส่วนร้านอาทรก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับมาเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะครับหน้าร้านมีที่จอดรถสะดวกสบายติดถนนใหญ่เลยเด้อพี่น้องไม่ต้องเลี้ยวเข้าหาเลย นะครับนี่บรรยากาศหน้าร้านโอ้ด้านบนกำลังต่อเติมเพิ่มนะครับผมจะให้พี่น้องได้เดินชมแบบสะดวกสบายกันเลยอันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับก็จะมีในส่วนของมือสองฝั่งนี้ก็มีนะตู้ลำโพงนะครับฝั่งนู้นเก็บจนจะไม่มีที่เก็บแล้วนะครับโอ้นี่วันนี้นะครับเจอเจ้าของร้านด้วยนะนี่มาถึงว่ายังไงครับป๋า <laughs> นะมีของมาหลังรถนะครับป๋าแกกำลังจะออกไป เอาของเข้าร้านให้พี่น้องได้เลือกอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าร้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้หน้าร้านนะpower มีให้พี่น้องได้เลือกอันนี้จะเป็นโซนมือสองล้วนๆเลยฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรุงต่างๆ Cross Digital EQ นะครับจัดอยู่ในตู้ให้พี่น้องได้เลือกได้ชมนะฮะโหลดไฟก็มี นะครับทับจัดเป็นสัดเป็นส่วนให้พี่น้องได้เห็นได้เลือกได้ชมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนะฮะสาย Speakon นะฮะหรือว่าจะเป็น Speakon ต่างๆนะฮะปักกรี network นะครับแล้วก็ด้านข้าง ขวามืออันนี้ก็จะเป็น power มือ2นะครับมีเป็นโอ้โหนะฮะหลายร้อยแท่นเลยพี่น้องให้พี่น้องได้เลือกนะครับถ้านั่งมาไล่ถ่ายทีละแท่นนี่คงไม่พอวันนี้ อันนี้ก็ตัดภาพเร็วๆแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น network นะครับมือหนึ่งนะนี่นะครับใครที่หามือสองยากจัดมือหนึ่งกันเลยไหมประกอบมือหนึ่งกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นต่างๆนะฮะมามุมไกลกันหน่อยโซนตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นหลังร้านนะ ฮะมือสอง power นะครับพี่น้องดูเอาส่วนด้านบนก็จะเป็นเหล็กต่างๆเหล็ก ABS นะครับฝั่งนี้มีแต่เหล็ก ABS นะเดี๋ยวอีกฝั่งผมจะพาไปดูเหล็กมีเนียม อ่ะเลือกชมดูกันได้ นะครับผมถือว่าเป็นอาณาจักรเครื่องเสียงมือหนึ่งและมือสองที่ให้พี่น้องได้มาเยี่ยมมาชมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องปรุงต่างๆนะ Cross EQ นะคอมปลั๊กไฟนะครับผมหรือว่าจะเป็น Cross Digital Cross Digital นี่น่าจะอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนสายสัญญาณต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย summer นะครับ CM นะครับสายไฟนะครับสาย หัว Speakon นะครับสายไม้สายสัญญาณ นะฮะสายอ่อนสายอะไรโอ้เยอะแยะมากมายพี่น้องนะสาธยายวันนี้ไม่หมดแน่นอนนะฮะขายเป็นเม็ดนะนี่นะครับพี่น้องอยากได้เยอะได้มากนะครับอยากให้ต่อหัวทำยังไงทางร้านให้บริการได้อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณต่างๆนะครับจัดให้บริการ อันนี้จะเป็นสินค้าที่ เตรียมให้เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับอ๋อนี่ในโซนมือสองตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของแหลมนะ unit ต่างๆนะ network ปาก นะครับอันนี้จะเป็นด้านข้างร้านนะครับก็จะมีสายไฟมือสองบ้างอันนี้ต้องมาเลือกมา คัดกันเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดบริการลงประกอบตู้ให้ลูกค้านี่นะครับน้องๆก็กำลังทำความสะอาดเหล็กอยู่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่โล่งไปด้านหลังของโกดังเดี๋ยวเดินพาไปชมนะครับ ดูชมกันไปเรื่อยๆจะพยายามแพลนกล้องให้เห็นบรรยากาศรวมๆของร้านอาทรทั้งสองร้านอันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โซนนี้จะมีอยู่2คูหานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเริ่มจะเป็นมือหนึ่งแล้วฝั่งนี้ นะครับอันนี้ก็จะมีดอกลำโพงมือ2ปนมาฝั่งนี้บ้างนะครับแต่ส่วนนี้จะเป็นมือหนึ่งล้วนๆเลยนะครับนี่นะครับพี่น้องเหล็กต่างๆ 8U ลึก21 16นะครับอาจจะเป็น เหล็ก ABS ก็มีนะแต่ว่าส่วนมากฝั่งนี้จะสต็อกเป็นเหล็กในส่วนของมีเนียม นะครับมาโซน power กันบ้างนะครับนี่4 Channel ยอดฮิตกันเลย นะครับอู้อันนี้โล่งนะพี่น้องนี่ออกไปเยอะเลยนะครับวันนี้น่าจะขายดีนะปกตินี้แน่นเอียดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าลาย Cross EQ ปลั๊กไฟต่างๆมือหนึ่ง นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไมโลยนะโอ้ไมโลยวันนี้โล่งครับพี่น้องปกตินี่อุ้ยนะฮะแปลว่าช่วงนี้พี่น้อง เริ่มที่จะ ซื้อขายคล่องกันแล้วนะครับโอ้เสียงลายปองแปงปองแปงเลยนะฮะ อันนี้จะคือในส่วนของดอกลำโพงนะฮะต่างๆมีตั้งแต่10นิ้ว8นิ้วอุ้ยนะฮะน่าจะมีทุกยี่ห้อพี่น้องนี่ดูเอาครับผม นะฮะ ลายผมก็เริ่มดังแล้วตอนนี้นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของ Twitter แหลมต่างๆนะฮะมือหนึ่งนะพี่น้องฝั่งนี้มือหนึ่ง นี่ นะครับผมอู้เยอะจริงนะฮะบอกเลยครับผมถ้าใครอยากได้ชุดเล็กชุดใหญ่ นะฮะมาเลือกมาผสมกันได้ทั้งตู้มือหนึ่งมือสองดอกลำโพงมือหนึ่งมือสองทางร้านมีสต็อกจัดเตรียมให้พี่น้องนะครับก็คือ ความต้องการของพี่น้องได้ชุดไหนมีงบเท่าไหร่ปรึกษาเราก่อนได้นะครับเอาฝั่งนี้ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับนี่นะครับดอกลำโพงยอดฮิตต่างๆอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังร้านเพลนกล้องออกมาด้านหน้าให้ชมนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างอันนี้คือผมยังถ่ายไม่หมดนะยังเหลือตามชั้น2ด้วยนะพี่น้องนะฮะนู่นทาร์ปก็มีครับผม เรื่องราคาก็พี่น้องลองมาสอบถามกันได้เบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงให้นะครับวันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศให้ชมแล้วกันนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะให้ชมถือว่าพาเดินดูชมบรรยากาศในร้านอันนี้เราเดินมาจากด้านหลังกันแล้วนะครับสายช่างไม่ควรพลาด ด้านหลังร้านอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สายช่างเยอะนะฝั่งนี้ นะครับมาเลือกมาชมกันได้ นะฮะนี่นะครับเหมือนคลองถมเลยด้านหลังนี้ก็จะเป็นในส่วนของเก็บ อุปกรณ์นั่งร้านทรัสเวที นะฮะอันนี้ก็พาพี่น้องมาชมมาเลือกมาดูนะครับผมแพลนกล้องให้ชมช้าบ้างเร็วบ้างอยากให้ทำคลิปแนวไหนบอกได้เด้อนะครับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศถือว่ามาชมสินค้ามือ2มือ1ที่ร้านอาทรยังไงก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับก็จะพยายามหาร้านสินค้าถูกๆมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับอันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านแล้วกันนะฮะสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้เครื่องเสียงนะครับอันนี้จะเป็นหลังร้านเลยเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับอาทรอิเล็กทรอนิกส์จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเบอร์โทรศัพท์ 0895775451 แลกตีเทิร์นเกี่ยวกับเครื่องเสียงปรึกษาเราได้มีงบเท่าไหร่โทรมาแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับผมนี่นะฮะและก็อย่างหนึ่งนะครับร้านอาทรนี้บริการนี้ถือว่าเป็นกันเองนะครับผมสบายๆเอาโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ โอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ